เพลงต่อไปชื่อเพลงว่าข้างกันนะครับ เมื่อกี้ก็ได้นักร้องเสริมมาช่วยหนึ่งคนแล้วนะครับวันนี้ใครมากับครอบครัวบ้างครับ มีคนมากับครอบครัวไหม หนึ่ง โอ้อย่างนี้เจอกันบ่อยเลยนะ มีใคร พาแฟนมา บ้างไหมครับ ไม่มีเลย โอ้ชีวิตมันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอครับ คริสต์มาสปีนี้ แต่งต้นคริสต์มาสคนเดียวมีไหมฮะ ใครมีแฟนไหมครับ ใครมีแฟนชูมือสูงๆหน่อย น้อยจัง ไม่มีเลย อ่ะใครไม่มีแฟนชูมือสูงๆหน่อย โอเคโอเค ไหนใครที่คิดว่าโสดมานานที่สุดในนี้แล้วครับขอดูมือสูงๆได้ไหมครับ โสดมานานที่สุดแล้วชีวิตนี้ แล้วก็ไม่อยากมีแฟนด้วย อยากจะโสดต่อไป เอาเงินมาเปย์ผู้ชายดีกว่า เอา เงินมาตามบัตรแท็กซี่ดีกว่านะครับไม่อยากมีเลยแฟน ไหนตรงนี้เมื่อกี้ใครโสดชูมือ เอ้าแล้วผู้ชายข้างหลังใครอ่ะ น้อง โอ้น้องตีหัวแล้วนะคบกันมานานหรือยังครับ ฮะ ไม่นาน เมื่อวานเหรอครับ อ๋อ ขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับ ที่ยืมเพราะว่าเห็นน้องผู้ชาย ตบหัวหนูดังปะเลยครับเมื่อกี้ ขออนุญาตร้องเพลงนี้อวยพรความรักของทุกคนในวันนี้กันนะครับโอเคไหมฮะ เรามาร้องข้างกันพร้อมกันนะครับเป็นข้างกันที่ วันนี้คนเยอะมาก อากาศดีด้วยพร้อมกันนะฮะ เธออยู่ตรงนั้นปะ ผมรู้ว่าพวกคุณไม่มีแฟนผมเข้าใจแหละแป๊บนึงนะ โหย อันนี้คือมูดของคนไม่มีแฟนนะครับ กูกดหยุดอัดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวน้องเขาเอาไปลงไม่ได้ อันนี้ไม่มีแฟนอ่ะ ฝั่งนี้ดูฝั่งนี้แก๊งของคนที่มีแฟนนะครับผม เธออยู่ตรงนั้นปะ ว่าจะได้พบเธอท่ามกลาง นี่เป็นไง อันนี้ฝั่งนี้เขา เรียกว่ามีแฟนแล้วก็รวยด้วยนะครับผม ขอฝั่งนี้ใหม่อีกรอบนึงมา เธออยู่ตรงนั้น ว่าจะได้พบเธอจนมา คนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตาม โอเคสำหรับคนที่มีแฟนนะครับขอให้ความรักของท่านปลอดภัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับผมก็ สวัสดีปีใหม่แล้วก็ Merry Christmas นะครับขออนุญาตคืนโทรศัพท์ เมื่อกี้ มีผู้ชายทักมานะเราเล่น ROV ROV มาเด้งมา ROV มาเด้งมา โดยไม่ต้อง จริงๆวันนี้ผมป่วยนะผมพยายามแอคไม่ป่วยอยู่เนียนปะ ไม่เนียนนะ มา โดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน ฉันเคยเป็นคนในเมืองแห่งความเหงาใจ ที่ไม่เคยมีตัวตน จนเธอเข้ามาครอบครองหัวใจ เมื่อห้องของฉันเริ่มเปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ไหนโอ้เวลา ยังอยู่เคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป วันนี้ฉันมีเธอ เธอ ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอ คนที่มือปิดเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหาใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน มาทำให้เราไม่พบ
ส่งเสียงให้น้องอีฟด้วยนะครับผม
อยากบอกเธอไว้ หากฉันผิดไปฉันขอโทษ เมื่อโลกของเรานั้นเปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอ้เวลานั้นหยุดเคลื่อนไหววันนี้ไม่เหงา ไป ฉันอยู่กับเธอ เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยละฝันว่าจะได้พบเธอที่เราคนที่มือปิดเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหาใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
ขอดูไฟฉายจากมือถือหน่อยแล้วเปิดไฟฉายแล้ว
เมื่อโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใด โอ้เวลานั้นหยุดเคลื่อนไหว ไม่มีเงาต่อไป
ขอให้มีแฟนไวๆนะ
เธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยละฝันว่าจะได้พบเธอที่เราคนที่มือปิดเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา จะกอดเธอไว้ ไม่ให้ไปไหน เพราะวันนี้ไม่ใช่วัน นับตั้งแต่เธอเข้ามา หัวใจ ดวงใจ คงไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
เอาฝั่งนี้ส่งเสียง ส่งเสียงมา